บ้านเฮาให้โชคสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของเซียนมืดวันจันทร์ที่เจ็ดเมษายนสองห้าหกแปด ของเซียนมืดนี่เลขวิ่งเข้าหาเข้าหาเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เมื่อวันศุกร์เลขมันออกสี่สี่ห้าบน ล่างออกสี่สี่ไปพี่น้องล่างออกสี่สี่นี่ บนออกสี่สี่ห้าล่างออกสี่สี่พี่น้อง เลขเป่าเลขเบิ้ลส่วนมากอยากหลุดเด้อพี่น้องเด้อทุกอาจารย์ทุกสำนักอยากหลุดเมื่อตัวพี่น้องเนาะ อ่ะมาตามมาเบิ่งกันมาแลกกันพี่น้องเฮา มาดูมาแลกัน เข้าแต่เลขวิ่งของเซียนมืดก็เลย อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มพี่น้องเข้าฟรี ก็ ไอ ดี ไลน์มาได้ตามเบอร์เลยล่ะ เข้าฟรี บ่ได้เสียเงินบ่ได้คิดเงินดอกพี่น้องเสียแต่ค่าเน็ตนั่นน่ะ เสียแต่ค่าเน็ตพี่น้องเฮานั่นน่ะ แม่นบ่เข้าก็ได้เสียคือเก่า เนาะพี่น้องคู่มื้อนี้ เพราะว่าคนเนี่ยไปทุ่งไร่ทุ่งนาก็ยังงั้น ก็ยังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ยังดูยังเบิ่ง วันจันทร์ที่เจ็ด เมษา หกแปด ลาว เซียนมืด เลขวิน คือเก่าล่ะพี่น้องมีวินคือเก่า เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก สี่กับห้าก็สิบ่มานำกันติเนาะ
โอ้
วิ่งรูดบนล่าง เสียงวืนๆบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเสียงพัดลมมันฮ้อนปิดไว้ อันสิเสียงดังอยู่นี่คือเสียงพัดลม วิ่งเก้ากับศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์เน้นศูนย์ เพิ่นเน้นให้ศูนย์มากเด้อพี่น้องเด้อ เด่นศูนย์รองเก้า งวดมื้อนึงก็เข้าตัวเน้นเด้เข้าตัวเน้นหาเด้ ห้ากับหกเพิ่นเน้นนะ จับคู่ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์ หก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เลขสามตัวงวดนี้เพิ่น เพิ่นให้มาอยู่ สามคู่เด้อพี่น้องงวดนี้เฉพาะงวดนี้ คู่งวดก็เพิ่นให้สองคู่หนึ่ง แปด ศูนย์ห้า เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สี่งวดนี้บัดให้สามคู่ เลขสามตัว เอาแล้วแต่พี่น้องมักเนาะ มักคู่ใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ส่วนเลขสามตัวเพิ่นเน้นให้มาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นให้ที่เจ็ดหกศูนย์นี่แหละ ตัวเพิ่นเน้นก็คือหกศูนย์นี่ สองตัว หกศูนย์กับสี่เก้า เก้าสี่ เป็นหยังคือเว้ากลับหลังบนล่างไปกลับล่ะพี่น้อง บนล่างไปกลับ อันนี้คือตัวเน้นของเพิ่นนี่ หกศูนย์ศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อ มีงวดนี้ล่ะเพิ่นให้ เลขสามตัวมา สามคู่ งวดให้สองแล้วก็เน้นให้พร้อม เจ็ดศูนย์เก้านี่ตัวเน้นของเพิ่น เอา ขอให้เขาสองตัวสามตัว พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อว่านี่ชัดเจนนี่แหละ วันจันทร์ที่เจ็ดเมษายนนี่ของเซียนมืด เลขวิ่นเก้าศูนย์สี่ห้าหก บนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เพิ่นเน้นศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเพิ่นเน้นศูนย์หกเก้าสี่ เลขสามตัวนี่คือแปดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หก ศูนย์ เก้าสี่เพิ่นเน้นใน เจ็ดศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อเลขสามตัวเพิ่นเน้นในพร้อมได้งวดนี่ เนาะแคปหน้าจอตามนี้ครับผม สามารถกระจัดตะขัดกระพานได้ เนาะขอบคุณเซียนมือหลายๆขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค แล้วคลิปนี้สวัสดีครับผม